ช่วงนี้ฟังบทเพลงของ ครูยอดรักสลักใจนะฮะฟังบทเพลงชื่อว่า ห่มธงนอนตายนะผมก็พยายามฝึกฝนร้องก็ ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ ก็ในเวอร์ชั่นแบบร้องสดๆนะฮะ น้ำค้างหนาวเหน็บ จนเจ็บผิวหนัง กอดปืนขอยืนระวัง ตามคำสั่ง ของท่านพ่อบอ มาอยู่ชายแดนคิดถึงแฟนทั้งแม่และพ่อ เคยห่มผ้านวมร่วมหอ มายืนงอกอ อยู่กลาง พงไพร คิดถึงแม่พ่อใจฟอห่วงหา ได้ข่าวน้ำนองท่วมนา จนข้าวกล้า ไม่เหลือแม้ ใบ ข้าวไม่มีกิน ทั้งหนี้สินก็เพิ่มมาใหม่ หลวงท่านช่วยทีได้ไหมขอข้าวใหม่ ให้แม่ทำพัน ตัวตาย ไม่เสียดายหรอกหนอ ห่วงแม่ห่วงพ่อ ไม่มีข้าวกินเท่านั้น กดเอ็มสิบหก ต่างแฟนกกทุกวัน น้ำค้างพราว หนาวเสียจนข้างสั่น เหลือบลิ้นกินกายช่างมัน ไม่สำคัญ ผมทน กันได้ ทหารตำรวจคอยตรวจริมรั้ว พี่น้องชาวไทยอย่ากลัว สุขกันทั่ว หลับให้สบาย พ่อจ๋าแม่จ๋า ลูกห่วงหาทุกเช้าเย็นบ่าย ถ้าชีพผมลับดับหาย ช่วยคลุมกาย ด้วยธง ไตรรงค์